งานวันนี้ออกมาสำเร็จมาก
อ๋อค่ะคือตั้งใจให้พ่อแม่เลย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะที่อวยพรบนเวทีนี่คือคิดอย่างนั้นจริง
ใช่ใช่เพราะว่า คือผมรู้อยู่แล้วว่าจะจะต้องมาพูดนิดหน่อยมี speech นิดหน่อยก็ ก็คิดอยู่ว่าอยากจะพูดอะไรมั่งอยากจะอวยอวยพรยังไงมั่งแล้วก็คือตอนที่ขึ้นไปเลยก็คือมาจากใจเลยครับ
อ๋อไม่มีสคริปต์เลยใช่ไหม
ว่า ใช่ใช่ไม่มีเลยครับ
ปกติเราไม่ค่อยเห็นเสือเสือเป็นคนพูดน้อยไงพอพูดออกมาอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบโหเสือพูดได้ดีมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมมันออกมาจากใจนี่เราเราเราต้องเตรียมคำพูดตั้งแต่เมื่อคืนเลยหรือเปล่า
ผมว่าไม่ได้เตรียมอะไรมากหรอกครับเพราะว่าคืออยากจะให้มันแบบ มันแบบเป็น feeling จริงๆแบบ ตอนนี้เลยอะครับคือก็ไม่ไม่ได้อยากคิดอะไรมากเมื่อคืนนี้คือผมรู้ว่าต้องพูดใช่ไหมครับแต่ว่าคือไม่ได้อยากจะเขียนมาว่าต้องพูดอะไรต้องพูดยังไงอะไรแบบนี้คืออยู่ในอยู่ในเหตุการณ์เลยก็พูดแบบนั้นไปเลยครับครับ
ๆคือที่ผ่านมาพ่อตรงๆเนาะพ่อแม่ตีกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย
ครับครับใช่ครับ
เราเห็นวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกดีมากครับแต่ก็ไม่เคยไม่เคยบอกอะไรว่า เอ่อรู้สึกยังไงรู้รู้สึกดีรู้สึกไม่ดีรู้สึกเศร้าอะไรแบบนี้มันก็มีนิดหน่อยครับบางครั้งก็โพสต์ story โพสต์อะไรนิดหน่อยแต่ว่าคือ มันเป็นเป็นอะไรที่ผมชอบแบบเก็บไว้มากกว่าแต่ว่าคือจากใจครับมีมีเพื่อนๆมาช่วยแบบนี้ผมก็รู้สึกดีมากโล่งอกมากก็ทำให้เรื่องยากๆนี้ง่ายลงนิดหน่อยครับประมาณนี้ครับ
อ่ะวันนี้วันงานแต่งพ่อแม่นะคะแล้วงานแต่งเสือจะมีเมื่อไหร่เอ่ย
ครับ อืม น่าจะอีกสักพักครับยังไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกโสด
อ่ะพี่พี่ถามตรงๆแฟนชาวต่างชาติ
<laughs> ครับ
ไม่อยู่แล้วเหรอคะหรือไงหรือ
เขาก็อยู่ประเทศเขาครับ
อ่ะหนูโสดไหมคะอ่ะ
ก็ <laughs> ผมว่า โสดนะครับก็
ก็คือณตอนนี้สถานะเราโสด
เหรอ
ใช่ครับใช่
เขาบอกว่าแฟนชาวต่างชาติของเราก็คือ say goodbye กันแล้วหรือ
เลิกแล้ว
แต่ก็ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับยังคุยกันอยู่ครับ
ยังไง
ค่ะเรียกว่ารักแท้แพ้ระยะทางไหมคะ
ใช่ อืม
มันแพ้โควิด
รักแท้ อาจจะแพ้ได้ครับเพราะว่าแต่ว่าถ้ารักแบบแท้ๆเลยน่าจะสู้ระยะทางได้อยู่ครับคือผมก็มีความรักให้เขาอยู่นะพูดจริงๆแล้วแต่ว่า
ก็คือณตอนนี้เหมือนเราเราเบรกเบรกว่าสถานะคนรักเป็นเพื่อนกันใช่ไหมหรือ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ประมาณนั้น
แต่ว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่เรื่อย
ใช่ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ยครับก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแตกแยกกันแบบร้ายแรงอะไรแบบเนี้ยครับครับ ก็คือแตกแยกกันแบบมีเหตุผลครับ
พี่เสือเสือโสดมานานยังคะ
อืมก็ สักพักแล้วครับไม่จำไม่ได้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ๆสักพักสักพักนี่กี่เดือนนะเสือ
<laughs> เอาไม่ต้องถามคำถามพวกนี้มันมันเกี่ยวอะไรอะ
ไม่เผื่อจะได้มีคนสนใจ
เอ
อ
เสือไงเออ๋
อเผื่อมีคนเออ
อ
พี่ถามเผื่อ
สนใจอะไรอย่างนี
ทำรายการ
้
อ๋อ
YouTube คนจะได้มาจีบไงเออ
อ๋อ ไม่ไม่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าวันหลังแล้วกันนะ
เอาเป็นว่าโสดเนาะวันนี้
ครับครับครับ
อ่าอ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วอินสตาแกรม